สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บพี่หนึ่งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณน้องทูครับ
ครับผมวันนี้นะมาพบกับน้องทูและพี่หนึ่งอีกเช่นเคยนะจากทางเต็นท์กฤษดากู๊ดคาร์ของเรานะเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมอ่ะคันนี้นะเจ้าตัวนี้นะเป็น
ใช่ครับ
Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับปี สองพันสิบสี่ นะเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดเรียบร้อยแล้วนะ
สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทแล้วกัน
เอาอย่างนั้นดีกว่าง่ายๆ
นะ
นะครับ
เอาราคานี้นะครับง่าย
ครับผม
ไม่ต้องคิดมาก
อ่ะเห็นไหมผมอยากให้มองที่มุมข้างเห็นไหมคุณดูไฟนะครับ
อืม
ไฟเนี่ยจะค่อนข้างร่วมสมัยแล้วเพราะว่าเป็นรถปี สองพันสิบสี่ขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ
ใช่
Mazda เขาจะเป็นไฟเล็กๆนะครับเหลี่ยมๆนะครับแต่ตัวดีไซน์ของ บี ที เจ้า บี ที ห้าสิบ Pro ขึ้นมาเนี่ยคือจะเป็นลักษณะคล้ายๆใบไม้นะพี่หนึ่งนะ
ใช่ ดูช่องนะครับ
อ่า
ดูช่องนะครับที่ทำมาค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เพื่อให้แรงลมนะครับ เข้าไปปะทะ
เนี่ยอากาศโฟมากกว่ารถปกตินะคุณดูจากรังผึ้งตรงนี้ได้เลย
ถูกต้อง แต่ผมชอบข้างๆนี้นะครับ
อ่ะมาดูตรง
ข้างๆนี้นะครับ ด้วยแรงลมกลศาสตร์นะครับเขาจะวิ่งไหลมานะครับกดนะครับ
ถูกต้อง
ซุ้มล้อหน้าไว้นะครับ เพื่อให้รถเกาะถนนยิ่งขึ้น
ใช่ ยกสูงก็จริงปกติธรรมชาติของรถยกสูงนะเวลาขับลมใต้ลอดใต้ท้องเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนรถล่อนนะครับแต่คันนี้ทำไมนี่คือการดีไซน์เขาคุณดูตรงนี้เลยยางปีสิบปีสิบแปดนะ ยางปีสิบแปดนะเออได้ยางใหม่ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อ่า สมรรถนะเดิมๆดีอยู่แล้วแต่ที่มันดีกว่าคือรถของเราสวยนี่สวยเลยสวยเป็นยังไงสวยต้องเป็นอย่างนี้นะครับรถคันนี้ทูบอกเลยว่าขับดีมากๆแล้วรถสภาพใหม่ เกินราคาเอางี้ดีกว่าใครได้ไปทูบอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มคุ้มมากๆแม็กไม่มีรอยนะครับซุ้มล้อสวยงามอย่างกับออกอย่างกับจอดในโชว์รูมใช้คำนี้เลยดีกว่า นะเห็นไหมสวยงามจริงๆนะครับเห็นไหมนะครับ
สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างนะครับน้องทูนะครับไฟท้ายของเขานะครับ
ครับผม
ที่จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ และไม่เหมือนชาวบ้าน นะครับ ถ้าเห็นจากข้างหลังแบบนี้รู้เลยนะครับ เอาแล้วครับ บี ที แน่นอนนะครับ
อ่าอันนี้เป็นจุดขายของเขาเลยนะ
ใช่ครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวไม่ได้เชนนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยน
ใช่
เปลี่ยนตัว เปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ
หน้าเก่ามันมันจะรู้สึกเฉมๆกว่านี้หน่อย
ใช่
เห็นไหมความสวยงามคุณดูแบ็คไรเดอร์ด้านหลัง
แต่ตัวนี้นะครับ มันเป็นสลิงนะครับ ได้ดูนะครับ การอัดสลิงของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับผม
จะเอาว่าคือจะแกะดูยังไม่ได้เลยดีกว่า
ถูกต้อง
<laughs> ซุ้มล้อเขาจะค่อนข้างจัดเป็นเป็นสันนะและเล็กจะไม่กินพื้นที่เยอะสำหรับบางคนที่ซื้อไปเนี่ยใช้งานเนี่ยมันคุ้มตรงนี้นะ
แล้วก็มีหูเกี่ยว กี่กี่มุมครับน้องทูครับ
ถูกต้อง หูเกี่ยวมีสี่
มีทุกทิศทางเลยนะ
มีหกหกมีหกจุดนะ
ไม่ใช่สี่หก หกจุดนะครับ
มีหกจุดนะกลางแล้วก็หน้าหลังอย่างฝั่งละสอง
ถือว่าเหลือเฟือเลยนะครับ
Mazda BT ห้าสิบ Pro คันนี้นะครับเครื่อง สองพันสอง ดีเซลนะครับปี สองพันสิบสี่ นะเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับวันนี้มาในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับคุณพี่หนึ่งวันนี้
ใช้เงินออกรถนะครับ ถ้าท่านประวัติดีฟรีดาวน์กันไปเลยในยุคนี้
ผ่อนเดือนแล้วเท่าไหร่ครับผม
ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับ หกถึงเจ็ดพัน บาทแบบนี้ดีกว่า
หกถึงเจ็ดพัน บาท
ถูกต้องนะครับ
ตกวันละสองร้อย
ถูก เออ
โหเสียงเครื่องอย่างกับเบนซิน
เงียบมากนะ
เงียบมากผู้บอก
เขาเรียกว่านวัตกรรมนะครับของรถดีเซลสมัยนี้นะครับคนจะจำสภาพดีเซลเมื่อก่อนรถเสียงดัง
ครับผม
เสียงมันเคกเครื่องมันเคกแต่เดี๋ยวนี้นะครับเสียงเงียบมาก
มัน คันนี้นะครับมีการเปลี่ยนเครื่องเครื่องเล่นเสียงนะครับตัวขับเสียงของเขานะตัวนี้จะเป็นของใช้ของบอสวิดแล้วนะครับตัวนี้ได้ของบอสวิดไปเลยนะพี่หนึ่ง
ใช่ครับ
ก็คือคุณก็ได้ของแต่งเพิ่มไปตรงนี้คุณ
หน้าสัมผัส
ใช่หน้าจอสัมผัสนะครับ
นะนี่สัมผัสนะครับ
ถูกต้อง
นี่เปลี่ยนขึ้นเลยนะครับ
เล่นบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมด
ใช่นะครับนี่นะครับ
นะครับตัวนี้คือแจ๋วเลยนะครับ
นี่สัมผัสนะครับนี่เห็นไหมกดให้เห็นกันเลยนะครับ
ถูกต้อง อ่าเป็นระบบทัชสกรีนนะครับผมนะเป็นเกียร์หกสปีดเดิมๆ
สิ่งที่ผมชอบนะ
อ่านี่เวลา เกียร์หกสปีดแต่ทำไมตัว อาร์ อยู่ซ้ายบนเวลาเราจะเข้าอ่าขออนุญาต เราจะเข้าโดนดึงปุ๊บเหยียบคลัตช์กดดึงปุ๊บยกซ้ายสุดดันไปนี่คือการลักษณะของถอยหลังนะครับ พอจะพอจะกลับมาที่เกียร์ว่างเหมือนเดิมกลับมานี่คือเกียร์ว่างนะครับตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับแล้วค่อนข้างดีขับสนุกนะหกสปีดยังไงก็มัน
นั่งสบายนะครับมีช่องวางแก้วสองช่องนะครับ
ครับผมอ่าเมื่อกี้ไม่ส่วนภายในภายนอกแล้วทีนี้มา ใจความสำคัญแล้วคือเครื่องยนต์นะครับโห
โอ้โห
ไม่รู้ว่าแอบจอดในโชว์รูมมือหนึ่งมาหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะครับคุณดูความใหม่ของเขานะครับ คุณดูความใหม่ของขั้วแบตอย่างแรกเลย มาดู
ฝาครอบยังไม่แกะออก
<laughs> ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยนะครับสียังแต้มอยู่นะครับ
นี่ดูรถใหม่ไม่ใหม่ดูยังไงคุณดูที่ชิ้นพลาสติกเพราะมันผ่านความร้อนสีไม่มีจาง สีไม่มีจางพลาสติกทุกชิ้นสีไม่มีจางเห็นไหม สีไม่มีจางนะครับ
แสดงว่ารถคันนี้วิ่งมาไม่เยอะ
ถูกต้อง ทูบอกแล้วว่าคันนี้รถใช้งานน้อยจริงๆแล้วเจ้าของดูแลแบบนี้ไม่เคยชน
นะครับ
ชนเบาก็ไม่เคย จริงๆสวยจริงๆนะอันนี้นะ
แต่ถ้าเกิดไปชลบุรีอาจจะมีบ้าง
มีบ้างนะครับ <laughs> ชนเบาไม่เคยชนบุรีอาจจะเคยบ้าง
นะแต่นะครับสบายใจได้นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายรถสีเดิมทั้งคันนะครับ
นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะ Mazda BT ห้าสิบ Pro ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับเครื่อง สองพันสอง นะครับแคปเปิดได้ทุกด้านนะครับผม
ครับ
ปี สองพันสิบสี่ มาในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมใช้เงินออกรถเครดิตดีฟรีดาวน์
ใช่ครับ
เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนตกวันละสองร้อยกว่าบาทหรือเดือนละ หกพัน กว่าถึง เจ็ดพัน
ใช่ครับ
นะครับนี่คือ สุดๆแล้วคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วกฤษดาจัดให้ลูกค้าเลย
สุดๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ